สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆมื้อนี้หนูกับสิพามากินหยังค่ะ ตำนะคะตำมั่วตำซั่ว มีหอยกับกุ้งค่ะ แล้วก็มีไข่ไข่ต้มไข่ต้ม เก็บเผ็ดนะคะ แต่ว่านี่ texture ของเรา นะคะ ผักส้ม พี่น้อง ผักกระตั้มมีตั้มเกิดนะคะ ขยับมาหน่อย อันนี้ไข่ต้มผ่ามาแล้ว เดี๋ยวลองซิมผักสมนะคะ ลองซิมผักสมนะ ผักสมยัง อืม สำหรับคนที่บอกกินสมก็โอเคค่ะ โอเคค่ะพอดี แต่ถ้าคนชอบกินเปรี้ยว ก็คือ ต้องเปรี้ยวได้อีก แต่สำหรับหนูหนูโอเค ค่ะ กลับมาที่ส้มตำของเรานะคะ ตำบักแตงคือเก่าค่ะ ใส่ขิงซอย นะคะ แต่มื้อนี้สิมีกุ้ง อืม คล้ายๆเป็นตำปลาล่ะพี่น้อง สิมีกุ้งมีหอยค่ะ หอย <laughs> หอยที่กินเหลือจากเมื่อวานนะคะ เนาะ นี่ แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้ไข่ต้มที่อันนี้แล้ว ลองเฮ็ดดูเด้อพี่น้อง ตำบักแตง ใส่ขิงซอย แล้วก็กินกับ ผักชีลาวบ้านเฮาแหม แซ่บเวอร์ขอบอกอีหลีบ่ตั๋ว แต่สิบอกว่ามักไผมักมันเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็มักบ่คือกัน เนาะค่ะ แต่สำหรับหนูนะคะ ตำแตงใส่ขิงซอย ซอยแบบนี้นะไม่ต้องไปตำแหลกนะ อืม เรา เรากินกับผักชีลาวพี่น้องคะ เลิศ เวอร์วังอลังการ แซ่บอีหลีบ่ได้ตั๋ว รสชาติก็บ่ตายโต <laughs> ผักส้มข่อย เอามากินด้วยนี่ <laughs> นะ รสชาติบ่ตายโตจ้ะ บ่ได้เป็นคนกินโซ่นะคะ แต่ว่าเป็นคนมักกิน เราเป็นคนที่ ทำกับข้าวบ่เก่งกับมั่วเอาค่ะ มั่วเออ ขอใช้คำว่ามั่วค่ะ มั่วเลย เป็นคนที่เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งค่ะ โอ้ยเผ็ด เผ็ดคิง แต่เอ่อถึงถึงสิบอกทุกคนเสมอว่า รสชาติไม่ตายตัวนะ แซ่บไปแซ่บมัน นะคะ ผักสมนี่จังหน่อย อันนี้เหมือนจะเผ็ดอะใส่ไข่ต้มหน่อย แซ่บไปแซ่บมันเด้อค่ะ แซ่บไปแซ่บมันอีหลี งดมาม่าปลากระป๋องนะคะ เรื่องกินยืนหนึ่งค่ะ